Ah, mai kok ni dulu dah. Ah, sebelah buah habis ni tu buat tu bagi boleh dah dah. Ha, sebelah buah habis tu. Ha, bagi ah, สินค้ามือสองtu balik dulu dah. Ah, มือ Ah, dengan tu sudah kita ni pada maka ikan nasi, ikan nasi bagi ayat api dah. Ha, lepas tu kita kita jual mana mari tu tu kan. Ha, baraklah waktu bagi bersiap tu. ก็จะลงเต็นท์ก่อนก็ได้อ่าสำหรับร้านค้าร้านค้าไหนที่ยังไม่ได้ลงเต็นท์นะครับเหลือเวลาอีก
หญ้าที่เอาเหมือนทราย ตามตามทรายมา
นี่จะดูบ้านพี่
เพิ่งมาได้
ครับงานวันนี้เราจัดเพื่อ รำลึกถึงเหตุการณ์โกดังพลุระเบิด ที่พวกเราชาวมูโนะเกิดความสูญเสียอันใหญ่หลวง แต่ว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้เราเกิดความ มีความภาคภูมิใจที่ คนไทยทั่วประเทศ ที่หลั่งไหลเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องช่วยซับน้ำตาพี่น้องชาวตำบลมูโนะการช่วยเหลือก็ก็พึงพอใจตอนนี้ก็รัฐบาลกำลังจะสร้างแล้วได้เซ็นอนุมัติแล้วรอ ผู้รับเหมา สั่งเสาเข็มมาเลยแล้วก็จะดำเนินการครับดำเนินการสร้าง เวลาผ่านไปหนึ่งปี ความรู้สึกของผมก็ เวลาคิดถึงมันมักมาด้วยน้ำตาครับมันมันเกิดความคิดถึงเสมอเวลาผมผ่านมาทางนี้ก็ ก็เห็น จุดตรงนี้ก็ ก็คิดถึงเวลาคิดถึงก็มันเห็นภาพไงครับเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์ผมมาดู คนในครอบครัวของผมถูกไฟไหม้อยู่กับตาครับผมเลยเกิดภาพความทรงจำ ในหัวผมอยู่ตลอดเวลาผมอยู่คนเดียวเงียบๆมันพอมันคิดถึง มันจะมาพร้อมน้ำตา